แม่แต๊งค์พงศกรเล่าเรื่องพ่อโสตอนป่วยไม่ยอมรักษาไม่อยากเป็นภาระให้แตงโม ถือเป็นอีกหนึ่งประเด็นเดือดหลังจากที่แต๊งค์ พงศกรอดีตแฟนหนุ่มที่กลายมาเป็นเพื่อนของแตงโมนิดามีการโพสต์ถึงแม่จิ๋มพนิดาคุณแม่ของแตงโมที่พาดพิงเรื่องในอดีตของคุณพ่อโสโสพลคุณพ่อของแตงโมผู้ล่วงลับ โดยแต๊งเห็นว่าแม่จิ๋มไม่ควรพูดกระทบพ่อโสแบบนั้นพร้อมกับฟาดคุณแม่ที่ทำหน้าที่ได้แย่มากๆทั้งตอนที่แตงโมยังมีชีวิตและตอนที่น้องจากไปแล้วล่าสุดวันที่ 9 มีนาคม 2565 คุณแม่เจวรกรจาติกวณิชคุณแม่ของแต๊งค์ พงศกรได้มีการโพสต์ดังกล่าวของแต๊งค์ในเฟซบุ๊กพร้อมกับเขียนเล่าเรื่องราวตอนที่คุณพ่อโสยังมีชีวิตเอาไว้ว่า จำได้ว่าตอนที่พี่โสพลไม่สบายแกไม่ยอมรักษาไม่อยากให้เป็นภาระทางการเงินกับลูกแกชอบคุยเรื่องการเมืองแตงโมก็จะบอกผ่านเราว่าถ้าอาดอนว่างแวะไปเยี่ยมคุณพ่อหน่อยพ่ออยากคุยด้วยซึ่งพอไปแล้วก็ฟังพี่โสพูดอะไรเบาๆสลับกับการหลับไปเป็นระยะระยะ แตงถามแตงโมว่าให้ช่วยอะไรได้อีกบ้างแตงโมบอกว่าอยากได้เครื่องออกซิเจนพ่อจะได้หายใจสบายๆแตงก็จัดการให้ทั้งหมดนี้ก็มีแต่เพื่อนๆที่ผลัดกันมาช่วยเพราะเขารักแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก .com อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ